ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งมะเขือเปราะ มะเขือเปราะ ว่าจะได้ถึงสี่โลห้าโลให้เพิ่นบ่ ตัดแต่งสาวให้ เป็นรอบที่สามคราวที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้ อ่ะต้นนี้หน่วยใหญ่อยู่พี่น้อง ใช้ได้อยู่เนี่ย ลูกนี้ กำลังพอดี มะเขือเพิ่งจะออก ที่นี่ก็ ก็แบบใส่เวลาโดดอยู่มาเก็บ สองสามมือมาเก็บ ค่ะแถวนี้ก็แบบนี้ พื้นที่จะปล่อยให้โล่ง โล่งเพื่อว่าให้อากาศถ่ายเทลมพัดผ่าน ดอกหลายอยู่พี่น้อง ตั้งแต่ปลูกกะบ่ทันได้ให้ปุ๋ยหยังเพิ่มอยู่ ให้ปุ๋ยตอนที่ปลูกนั่นแหละ แล้วก็คลุมพลาสติกดำแล้วก็ปลูก แล้วก็ตอนนี้ก็ ตอนปลูกก็ประมาณเดือนห้าตอนนี้ก็เดือนเดือนเจ็ดเนาะเดือนเจ็ดวันที่สิบสี่ มะเขือนี่ใช้เวลาประมาณ อ่าสามสิบสี่สิบมื้อก็เริ่มออกดอก ที่ญี่ปุ่นนะ ตอนเพาะก็ใช้เวลาโดนอยู่กว่าสิมาปลูก เพาะช่วงเดือนสามเนาะต้นกล้า ก็ใช้เวลาเกือบเดือนเพราะว่าอากาศมันหนาว เดี๋ยวจะให้เบิ่งต้น เวลาตัดแต่งสาวนะ สังเกตให้ดีนะจะเอาไว้แบบว่ากิ่งประมาณ สองถึงสามกิ่ง ประมาณนี้ บางต้นก็ไม่เกินไม่เกินสี่กิ่งเดี๋ยวจะให้เบิ่ง เดี๋ยวข้างล่างเห็นไหมข้างล่าง กิ่งนี่ เอาไว้ข้างล่างนี่ก็จะประมาณ ปล่อยให้มันโล่งประมาณจะคืบย่างกี่ลายกะ ประมาณสิบถึงสิบห้าเซน มันจะมีกิ่งสองใช่ไหมจากนี้ก็จะมีสองกิ่ง จะเอาไว้บ่หลายด้านโน้นคือกันเห็นไหม เบิ่งด้านบน ด้านนี้ นะ ประมาณนี้ เพื่อว่า บ่ให้ใบมันหลายใบหลายกะคือว่าน่ะเขาบอกว่ามันจะบาใบ คือเฮาตัดแต่งเอาเอาดอกเอาผล บ่แม่นกินใบ มะเขือ สวย ก็มีน้องแม่บ้านจองมาอยู่ดอกแต่ว่าบ่ทันได้ส่งทาง ไปรษณีย์เนาะ ส่งทางนี่ก่อนเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นจองมาก่อนนั่น ก็ตามคิวเพราะว่ามะเขือเก็บที่ประมาณ ช่วงนี้ก็ประมาณมากสุดกับบ่เกินห้าโลพี่น้อง ก็เลยแบบซาจักหน่อย เพราะว่าสวนนี้ก็เฮ็ดแบบบ้านๆแม่บ้านนะ ปุ๋ยก็ใส่มั่ง หญ้ากระท้อนมั่งบ่ท้อนมั่งประมาณนี้ เพราะว่าก็ยากส่วนอื่นก็ปล่อยให้รกมั่งก็มี ปุ๋ยก็ใส่ตาม อัตภาพแต่ว่าช่วงที่ว่าก่อนปลูกจะอัดปุ๋ย อัดปุ๋ยเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ใหม่ทงหน้าใหม่พี่น้องทงหน้าใหม่ตรงนี้ก็ดีอยู่ ถ้าโซนกลางๆน้ำท่วมน้ำท่วมพี่น้อง เพิ่งจะขึ้นสภาพ หญ้าเนื้อผักก็บ่ต้องห่วงนะตาย ดีนะมันรอดนี่ มะเขือจะมีสองสายพันธุ์ นี่พันธุ์ดอกสีขาวแล้วก็ดอกสีม่วง นี่ดอกสีม่วง นะข้างล่างจะโล่งนะพี่น้อง ให้มันโล่งดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งละเรื่องมดเรื่องเพลี้ย แล้วก็เรื่องของแสงอากาศ เพราะว่ามะเขือต้องการแสงพี่น้อง นะเดี๋ยวให้เบิ่งหลังๆ เอ่อต้นหนึ่งก็ถ้าเต็มที่เนาะเก็บ ลูก แต่ละรอบก็ต้นหนึ่งก็ประมาณ ดกสุดก็ห้าถึงหกลูกประมาณนี้ ปลูกจุดนี้ประมาณถ้ามะเขือขาวแบบนี้เนาะเขาเอิ้นมะเขือขาว บางคนก็เอิ้นเจ้าพระยาอันนี้เป็นมะเขือเปราะของสอนแดง ก็ประมาณร้อยห้าสิบแล้วก็มะเขือข้างกบห้าสิบต้นก็เป็นสองร้อย ตอนแรกอากาศร้อนใบมันสีห่อแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งใบ เนี่ย ใบห่อ ถ้าช่วงที่ออกดอก ผู้ใดจะ ใส่ปุ๋ยน้ำหรือใส่ปุ๋ยพวกฮอร์โมนนี่ก็ได้พี่น้อง ต้องทยอยใส่อย่าไปใส่หลาย ถ้าใส่หลายมันโอกาสที่แบบว่าถ้าเราบ่รู้จักอัตราส่วนเนี่ย มันสิตายได้ ยอดใบมันสิตายได้ ให้ได้จะเป็นฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนหยังได้หมด แต่ที่สวนจะใส่ของฮอร์โมนของทางร้านไปเลย เป็นปุ๋ยน้ำไปเลยบ่ได้เฮ็ดเอง เป็นคนที่แบบว่า ถ้าใครสังเกตที่ตามสวนอย่างนี้นะเป็นคนที่แบบว่ามันบ่ค่อยแล้วนี่นะไล่อันจิกปิกจิกปอกน่ะแต่ส่วนมากจะเน้นดินแค่นั้นแหละ เน้นดินแล้วก็คลุมพลาสติกแล้วก็เบื้องต้นกล้าบ่ให้มีหญ้า แล้วก็ให้แสงสว่างโล่งแค่นั้นแหละ นี่ งามอยู่แถวนี้พี่น้อง การนี้เก็บแถวสอง ตอนนี้กำลังออกดอกหลาย ประมาณสักสองอาทิตย์นี่คิดว่ามะเขือสิออกหลายพี่น้อง เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มเนาะ เริ่มต้น นี่ แมงภู่ก็ทำงานอยู่ ขยันผสมเกสรให้อยู่ เพราะว่าอยู่ไกลป่าแมงภู่หลายอยู่ เสียงวีวีนี่นะ ไปละ สีสวย แล้วก็อ่อน เพราะว่ามะเขือใหม่ ดอกกระไรพี่น้อง ที่สวนจะปลูกระยะห่างประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนติเมตรระหว่างต้น สวย น่าจะได้สองโลแล้วพี่น้อง นี่ มะเขือโลหนึ่งกับประมาณ ถ้าใส่ขนาดนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบ่เกินยี่สิบห้าโล ยี่สิบห้าหน่วยต่อกิเอ่อประมาณนี้เนาะ ประมาณกิโลหนึ่ง อันนี้ก็สวย เวลามองไปเห็นไหมพื้นล่างสังเกตดิ นี่ อันนี้คือใส่หลักการของชาวญี่ปุ่นเพิ่นปลูกมะเขือม่วง ที่อาจารย์ ลุงธนากะ ปลูก แล้วก็ เอามาปรับ ปรับปรุงปรับเขาเอิ้นหยังประยุกต์ กับใส่ในผักไทยเนาะ เก็บมะเขือนี่บางที่เนาะใบมันบัง ก็ให้มันมันแก่เร็ว เพราะว่าสองมือเก็บมันกำลังพอดีพี่น้อง หน่วยมันสิใส่ ใส่ของมะเขือเนี่ยมันสิพอดีกัน ถ้าสามมือบางที่มันลูกใหญ่กับใหญ่โพด สองมือนี่ต้องขยันเก็บไว้ อันนี้แถวที่สามพี่น้อง แถวที่สาม อ่อนซ่อน เจ้าของสวนก็เพิ่งกินแค่ ป่นมะเขือแล้วก็ต้มจิ้มน้ำพริกแค่สองครั้ง นิดเดียวเอง พวกพี่แม่บ้านแถวนี้เพิ่นอยากได้ก็ได้เออให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวพ่อมะเขือหลายเพิ่นก็ สวนอื่นก็ออกมา ปีนี้เห็นพี่แม่บ้านว่าสวนนี้ออกมาเร็ว ก็บ่แน่ใจนะก็คิดว่ามันออกมาปกติ ขานี้ลูกจะโตนิดนึงแต่บ่บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ถ้าลูกใส่ขนาดนี้เสมอกันเนาะ ประมาณสิบแปดถึงสิบเก้าลูกกับกิโลหนึ่งถ้าใส่นี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าลูกเนาะยี่สิบกว่าหน่วย กิโลหนึ่ง ค่ะให้เบิ่งต้นนี้ อันนี้ ลูกหนึ่ง หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง ข้างบน นี่ น่าจะสิบกว่าลูกได้ด้านนี้ สอง ด้านนี้ หนึ่งสองสาม เนี่ย มันก็ทยอยโตกัน ความพร้อมการโตมันก็จะ ถ้าไกลๆเคียงกันมันไข่ๆมันจับลูกเนาะประมาณห้าถึงหกลูก ถ้าต้นที่บ่ดกอะสองถึงสามลูกประมาณนี้ เห็นพอซองไปอะด้านล่างจะโล่งนะ ด้านล่างก็จะโล่ง ค่ะต้นนี้สาม สามลูกสามหน่วย ค่ะแถวนี้ก็จะเป็นมะเขือข้างกบพี่น้อง กำลังพอดี เดี๋ยวนะ สวย ข้างกบกระดูกอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บได้ต้นละ ถ้ามากสุดก็สามเนาะสามหน่วย ถ้ายังบ่มีก็ สอง ด้านนี้ ขายเบิ่งมะเขือข้างกบ ก็น่าจะประมาณกิโลปลายเนาะกิโลกว่าๆบ่ถึงสองโลดอก ลูกขนาดนี้เอาไปป่น หรือไปซุปเนาะทางเหนือบางที่เขาก็เอิ้นยำ พอดี ถ้าลูกแบบนี้ อ่าเล็กๆนี่ เขาสิ จิ้มกับน้ำพริกหรือลาบป่นก็ว่าไป กินสด ถ้าลูกนี่ใส่นี่ สวยเลิศเลยแหละถ้าได้ใส่นี่ เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแกงซุปประมาณนี้ ข้าวซ่องมะเขือตอแหล มะเขือตอแหลกระดกนะพี่น้องบ่แม่นบ่ดกดก แต่ต้องหาเลือกเอา ลูกใดมัน มันพอดีกิน ลูกใดมันมันก็แก่เร็วมะเขือนี้ ข้อเสียคือมันแก่เร็ว แต่ว่ามันกรอบ กรอบพี่น้อง นี่อันนี้ กรอบอันนี้แก่แล้วนี่เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เป็นเมล็ดพันธุ์เปิด เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ เบิ่งอันนี้ นี่เป็นพวงๆนี่ พอเราดึงมานี่นี่ดึงบระวังนี่อันนี้ก็มามั่ม อันนี้คือเป็นข้อเสียของเขา อันนี้ก็ยังน้อย นี่ ยังผูอ๋อนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งมะเขือลักบี ปลูกบ่หลายดอกปลูกอย่างละสิบ สิบกว่าต้นประมาณสิบห้าสิบหกต้นนี่แหละ ปลูกร่วมกับอ่ามะเขือ อ่าอหย่างล่ะ ข้างกบที่มันเหลือเนาะแล้วก็มีมะเขือของสีขาวเจ้าพระยาซ้อนแดง ค่ะมะเขือ รักบี้ มันจะเงาๆเรียวๆ ไข่ไข่เต่ากรอบ กรอบหวานพี่น้อง ใส่ได้ ทานสดนี่แซ่บกินสดนี่ กับน้ำพริกนี่พวกน้ำพริกนี่ ต้องระวังให้ดีมันจะแก่เร็วขึ้นกันนะ คล้ายๆกับมะเขือตอแหลนั่นแหละ เก็บบดีพี่น้อง ต้องเบิ่งทิศทางเวลาเก็บมะเขือ ไม่งั้นกิ่งหักก็มี อันนี้จะน้อยโพดนี่ อันนี้จะน้อยโพดพี่น้อง นี่น้อย อันนี้พอดี